ป้าสมใจเป็นเจ้าของร้านขายของฝากเจ้าเก่าจากตำบลบ้านโพ เธอขายหนำตั๊บสูตรโบราณ ซึ่งหากพูดไปชื่อนี้คงไม่มีใครคุ้นหู แต่นี่คือของฝากที่สุดยอดของโคราช
น้ำตับโคราชแท้ต้องน้ำตับร้านเจ๊สมใจร้านสุดท้ายจ้ะ
หนำตั๊บของร้านป้าสมใจเป็นสูตรเฉพาะสไตล์สมใจ เธอใช้กรรมวิธีการทำที่สดใหม่ทุกวัน เพื่อการันตีว่าลูกค้าจะได้ของใหม่ไปถ้าซื้อไปจากร้าน
จุดเด่นของน้ำตับโคราชคือเนื้อเราจะใช้เฉพาะจุดนี่แหละเราก็จะไม่มีเขาไม่มีวุ้นเส้นผสมเราจะใส่แค่กระเทียมปรุงรส ประมาณนี้มันถึงเด่นกว่าคนอื่นถ้าคนอื่นที่เขาทำที่อื่นเขาจะมีวุ้นเส้นมีเขาผสมไง มันจะเปรี้ยวเร็วมันเก็บได้ไม่นาน
นอกจากหนำตั๊บแล้วยังมีของขึ้นชื่อจากโคราชอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหมี่โคราชที่มีน้ำซอสสูตรเด็ด สูตรจากชุมชนบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลที่มีเอกลักษณ์ก็คือการนำปลาป่นมาใส่เพื่อเพิ่มรสชาติให้โดดเด่น
หมี่โคราชเจ๊สมใจจะเป็นหมี่ที่มีปลาป่น หมี่โคราชเจ๊สมใจต่างจากที่อื่นเพราะว่าในเขตพื้นที่ของบ้านเราหรือชุมชนบ้านเราจะมีแม่น้ำมูลไหลผ่านนะคะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจะออกไปหาปลาหลังจากหน้าเก็บเกี่ยวแล้วก็เอามาผึ่งไว้เพื่อประกอบอาหาร กรณีที่มีหมี่โคราชปลาป่นก็คือ เวลามีเทศกาลมีงานมงคลบ้านเราจะคั่วหมี่หรือเรียกว่าผัดหมี่นะคะแล้วก็ใส่ปลาป่นมันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่แล้วหมี่โคราชเจ๊สมใจจะไม่หวานมากพอใส่ปลาป่นเข้าไปรสชาติจะกลมกล่อมแล้วก็เด้งขึ้นมาสุดยอด